ยามเจ้าหันหัวไปที่หมายลงกองเตา เจ้าอย่ารีบฟังเฝ้าดาวน้อยจังคอยลง
แบกเอาหัวใจดังหิน จากถิ่นที่เคยจะฝ่าภัยมาทุกที หลวงปู่เจ้าแม่ฮันนี่กระรอกน้อยเมืองศรีวอนท่านเบิ่งแยง สู้เพื่อฝัน เหน็ดเหนื่อยยามท้อเห็นปตทเติมสู้เพื่อฝัน สักวันคงไปฮอดฝั่ง อยากได้คนไปร่วมทางเคียงข้างเสริมใจเข้มแข็ง เหน็ดเหนื่อยยามท้อ ไปเส้นทางไปฝัน รอบหน่อยหอดที่ถึง
96,000 บาทอยากร่วมกับพี่กับน้อง30 50ท่าน มา ครับผม ครับคุยกันนะครับคุยกันนะ มีจตุปัจจัยอยู่เก้ากับบ้านกับหกนะครับ นั่นนั่นเนี่ยน้องนั่นนั่นนั่นเพิ่นย่างไปนั่นไอ้คุยกัน บอกน้ำพ่อใหญ่ก็ได้ตั้งแต่ประชาสัมพันธ์
มันต้องกลับบ้านเด้อ
30 70
กระรอก
กับน้องเป็นบังแดดนะครับมืออื่นเข้าสนามซี่เสาในเด้อท่านเด้อ กับหาโมงจะทำการจุดบังไฟเป็นบังแรกนะครับ รับทราบนะครับ ของดีจากเมืองศรี เรียบร้อยเลยนะเนาะครับผม กระรอกน้อย แล้วจะเธอจะไป
3 2 1ไป
ไปลูกไป โอ้ยจะมันถึงงานได้เถิดเอ้ย เนียนเหลือเกิน ราคากับเบบี้ กับนี่คือความตั้งใจของลูกของหลานทางบ้านขามนะครับ ทางบ้านขามเมืองกัน
กระรอกน้อยนักสู้
เอาบอกพี่แกล้งน้องนะครับมืออื่นโคตาของกะทิลอยฟ้าเป็นเทพทับหลวงนะครับพอเดี๋ยวลงเลยเด้อ
จาก บ้านขาม
ครับผม
เป็นเทพทับหลวงนะครับ
ไอแหนมลงไป แต่ของ ออเดอร์ของพ่อแดนี่กำแพงสูงนะครับ
ล่างไป43อีกนิดเดียวลงอีกนิดเดียว48 49 50ตีลังกาเอ๊ะ
เขากลับมาแล้วรอรุ่น
พอดีพอดี แต่มันกลับมาแล้ว หางดี
ครับ กับนี่คือความตั้งใจนะครับนี่คือความภูมิใจครับ
355คะแนนผ่านไป
กับคือ
ยามเจ้าหันหัวไปที่หมายลงกองเตา เจ้าอย่ารีบฟังเฝ้าดาวหน่อยจังคอยลง
ตาตะลัง
ให้เจ้าลงซาซาจะลงป่าขาดอนอย่าไปตกสวนมอนเพราะสิเสียดอกแนวหมู่มอน
ครับผมครับตามความสังเกตนะครับ
สวยงามมาก
ครับผม
ๆผู้หวังว่าจะกินกระรอกก็ได้กินนะครับเพราะว่ามันโกนหลายนะครับ
หัวด้านซ้ายของด้านขวา
กระลอกหนังมันเริ่มหยามแน่แล้ว
คอยโยกคอยเก็บตัวเบาๆ ครับ กับชัดเจนนะครับชัดเจนทาง คอยโยกคอยหมุน ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ ตามลงมา เติม กับน้อง แป้งเพิ่งแท้ที่รักและเคารพทุกท่าน 425 คะแนน
425 คะแนน
เขากลับมาแล้ว